สวัสดีเจ้า วันนี้ยายตองจะมาทำราดหน้าหมูหมักเน้อ แต่ส่วนหมูหมักนี่ยายตองจะทำหื้อดูก่อน ว่าใส่หยังพ่องนี่เนาะ ใส่อะหยังพ่อง นี่จะหมักหมู
อันดับแรกเฮาใส่
น้ำตาลปี๊บ มีสูตรตายตั๋วนะ แล้วแต่ใผจะชอบว่าหวานหรือหม้อ แล้วเฮาจะใส่หยังก็ว่ากั๋นกำ แล้วอันนี้
นี่เฮาหมักก่อน อันนี้เป๋น
แป้งมัน
แป้งมัน ยาย แล้วทำไมเราต้องใส่แป้งมันเหรอ
ใส่หื้อมันนุ่มลูก
อ๋อ ให้หมูมันนุ่ม ซีอิ๊วอันดับหนึ่งของ
แล้วนี่ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
แล้วอันนี้ไอ้
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยเนาะ มันมีสูตรตายตั๋ว แล้วแต่ใผจะชอบว่ารสชาติเป๋นอย่างใดเน้อ ลูกหลาน
แต่ว่าเครื่องปรุงก็จะเป๋นอย่างอี้
แล้วอันนี้น้ำมันพืช เหียน้อย อันนี้น้ำมันงา น้ำมันงาต้องได้ตวงลูก
เจ้า
กะปะดู น้ำมันงาใส่เหีย 2 จ๊อน เพื่อความหอมเนาะ
แล้วน้ำมันพืชนี่เฮาใส่เพื่อหยังยาย
หื้อมันนุ่มน่ะลูก
อ๋อ
แล้วพริกไทยเน้อ ลูกหลานเหย ไปลืมพริกไทย
หอม
หื้อมันหอม ก็เดี๋ยวถ้าเฮาตั้งเฮาใส่แหมกำก็ได้ แล้วเฮาก็ขยำเลย เออ ไข่เหรอ <laughs> ลืมไข่
ลืมไข่ โอเค เฮาก็ใส่ไข่ไปเพิ่ม ไข่นี่เฮาใส่สักสองฟองเนาะ
เจ้า ใส่สองฟอง คลุกไว้สัก 25 นาทีหรือ 30 นาทีเนี่ย ลูกหลานเน้อ เนี่ย ขยำไว้ เฮาต้องหมักก่อน ถ้าเฮาบ่หมักนะ ไอ้ราดหน้าเฮานะ หมูจะกระด้างก็แล้วแต่ หมูจะบ่ลำ บ่นุ่ม อันนี้มันทำหื้อหมูนุ่ม แล้วก็กิ๋นลำตวยลูก นุ่ม แล้วก็เวลาเฮาไปเยียะน่ะ หมูมันจะเป๋นชิ้นใหญ่ขึ้นมา แหมจะนักอะ เพราะความนุ่มของมันน่ะเนาะ ต้องหมัก หมักไว้หื้อมันเหมาะนี่ หมัก 30 นาทีลูกหลานเน้อ แล้วเฮาก็ไปตั้ง มันจะยาก เฮาตั้งแล้วเฮาก็มันจะยาก ก็เดี๋ยวยายก็จะไปอันใส่ผักใส่หยังไว้ หั่นผักไว้ แล้วก็ยายจะหมักไว้เพื่อหั่นผักไว้ แล้วก็อันไปผัดเส้นนี่เนาะ วันนี้ยายไปซื้อเส้น เส้นใหญ่ กาดใก้บ้าน นี่ยายผัดเส้นเน้อ ตี้ยายว่าตะกี้ตี้ว่ายายจะอันทำราดหน้าน่ะลูก เดี๋ยวยายกระเทียมมันมาหน่อยก่อน ถ้วยกระเทียม
เอากระเทียม
ถ้วยกระเทียม ใส่กระเทียมเห็นน้อย ให้มันหอม
อืม
ผัดเส้นอันนี้บ้านยายนี่กินเส้นหมี่กันเลย ผัดเส้น
ใครชอบกินเส้นอย่างก็ เอาเส้นนั่นมาแต่เส้นใหญ่ใช
เส้นใหญ่จริงๆแล้วที่เปิ้น่ขายเนี่ยเปิ้นจะทำเส้นใหญ่เป็นส่วนมาก แต่บ้านยายนี่กินเส้นหมี่กัน
อืม
มีขาว
ใช่ส่วนใหญ่คนบ้านที่ชอบกินหมี่ขาว
มีขาวมีไวๆนะยายมาแจ่น้ำเหี่ยก่อน
อืม
แจ่น้ำแล้ว ยายถึงจะเอามาอันสะเด็ดน้ำเราเอามาผัด
หอมกระเทียมมากเลย
จะ
หอมมาก อืม
ก่อนเขาจะผัดเขาก็วอร์ม กระทะเนี่ยก่อน
อืม
วอร์มกระทะให้มันร้อนก่อนแล้วเอาน้ำมันผัดสักลง แล้วก็ไล่น้ำมันให้มันค่อยๆมันถึงจะบติด
มาติดกระทะเนาะ
จะบติดกระทะ เขาก็ผัดมาให้บดีเนี่ย
ผัดให้เส้นมันเป็นออกแบบน้ำตาลหน่อย
ไม่ใช่ว่าจะผัด ไม่ใช่ว่าจะผัดมันแห้งผัดมันแห้ง
ๆอันนี้เป็นส่วนของน้ำของมันค่ะ
เจ้าน้ำมัน เพราะบางทีเปิ้นจะทำให้น้ำเดือดก่อนแล้วใส่
อ๋อ
แต่อันนี้ยายจะรวนให้ก่อนเนาะ รวนอย่างนี้ก่อนเนาะ
เจ้า
บางคนเปิ้นบ่รวนเปิ้นตั้งน้ำเดือดแล้วก็เปิดใส่แต่ว่ายายว่ามันบ่หอม นี่อีมันจะหอมดีอะเฮ้ย เนี่ยแล้วยายก็ใส่น้ำเลยเนอะ ซีอิ๊วหวานให้ยืนให้ยายไปแล้วลูก
เจ้าเขาก็ใส่ซีอิ๊วหวาน
มันมีสีสัน
อ๋อ
หน่อย จริงๆเราเอามักกับหมูก็ได้ แต่ยายไม่ได้เอามัก
สีสันสวยงามเลย
รวนเอ็นลูกหลานเลย รวนเนี่ย ยายลงน้ำมันเนิ่นนี่ อ่ะไปไปห้องกลางกันลูก
เจ้าโอเคแล้วใส่อย่างไรอันนี้คือเราใส่น้ำใส่อย่างเพิ่มแล้วแล้วก็
ใส่
ใส่เครื่องปรุงตัวนี้เนาะ
ไอ้ เครื่องปรุง
อันนี้ก็ใส่รสดี
ใส่รสดีขนมใส่ไปละ
เจ้า
ใส่เต้าเจี้ยว อุ้ยจะเค็มเกินกะอ่ะ ไว้ให้ก่อน <laughs> วางตามเลยลูก แล้วก็เดี๋ยวยายจะเอาผักลงเลย
อืม
ได้เตี้ย ต้องผัดก่อน โอ้ ผักใส่ บ่ใส่เตี้ย เดี๋ยวจะผัดผักหื้อหน้อยก่อน ผักใส่เอา เดี๋ยวเบาแก๊สก่อนเน้อ
เจ้า
ไป เดี๋ยวก่อน แต่ยายว่าผัดนี่มันหอมดีเอ้ย
เฮาผัดผักหื้อมันหอมขึ้น เออ มันหอม
เออ แล้วเอาใส่หรือเฮาจะบ่เอาใส่ในหม้อก็ได้ แต่เฮาก็คงจะเอาใส่อะ เฮาคงจะกิ๋นหมดวันนี้วันเดียวนั่นแหละ บ่ได้หยุดไว้ บางคนก็ว่า เออ บ่ใส่อะ เฮาผัดแล้วเฮาตำไว้หน้ากำอันก็ลวก บางคนก็ลวกเอา แล้วก็
เพราะว่า เอาตำไว้ เหมือนน้ำมันจะได้บ่เสียเร็ว จะยาย ถ้าสมมติเฮาบ่ใส่
เปิ้นจะกิ๋นกรอบ
อ๋อ เปิ้นจะกิ๋นแบบกรอบ
เออ เปิ้นจะกิ๋นกรอบ แต่อันนี้ก็คงจะกรอบอยู่ คงจะบ่เปื่อย เพราะยายจะเอาบ่เปื่อยลูก
เอาผักลงเลย
เออ ผักลง แล้วก็เดี๋ยวยายจะผัดอีกสักนิดนึงเลย แต่เนี่ย มันวิธีใผวิธีมัน มักใผมักมันมาละเนาะ บางทีคนก็เอาลวกบ่ได้เฉยๆ บางคนก็บ่ลวก เอาใส่ไปกับหม้อ น้ำมันเลย เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวผัดสักกำก่อนเนาะ เดี๋ยวมาใส่กัน
เออ เออ อื่นบ่ได้ แล้วก็ยายจะเอาลงในหม้อนี่เลยนี่
อันนี้ผัดเสร็จแล้วนะเจ้า แล้วก็เฮาจะเอาลงในหม้อเลย
ลงในหม้อนี่เลย
หอม หอมมาก
เนาะ นี่ เหมาะมาก
สวย สีสวย หอม
นี่ยายก็ได้เอาแป้งมันเข้าใส่ เนี่ย เฮาบ่ต้องว่า เพราะมันเดือดแล้ว ผักยายก็ผัดแล้ว ตะกี้คือสุกแล้วน่ะ แล้วยายเอาผักเข้าใส่ ก็เดี๋ยวถ้ายายใส่แป้งมันแล้ว ยายก็จะปลดละ
ปลดแปลว่าเอาออกนะเจ้า
เออ ก็คือว่าสุกละ เดี๋ยวรอแป้งมันก่อน ว่าได้สักหม้อหือ
เจ้า เดี๋ยวมาผ่อแหมกำเนาะ
โอ้ เดี๋ยวไปผ่อกำนี่ลูก มันจะแล้ว
โอเค นี่ก็ใส่แป้งมันไปเลย
เออ ใส่แป้งมันไปอีกละนี่
ใส่คือหื้อหน้ามันเหนียวขึ้น
หื้อเหนียวขึ้นนะกะ แต่จะไปเหนียวเกินไป เหนียวเกินไปมันบ่ลำเลยลูกหลานเอ้ย นี่ยายก็ใส่หมดแยะ นี่ ยายก็ปิดแก๊สแล้วเน้อ นี่ นี่
น่ากินมาก
นี่ นี่ เอาพริกไทยมาปุ๊กหน่อยลูก ห้ากระป๋องพริก
เอาใส่พริกไทย
ใส่พริกไทย ตบท้ายด้วยพริกไทยนี่ จะหอมลูกหลานเลย
หอมจริง หอมขึ้นมาละ หอมมาก
ก็เดี๋ยวเฮาก็จะกิ๋น ก็เฮาไปปรุง เฮาจะใส่พริกไทยแหมก็ได้ นี่ นี่ปอละเน้อ นี่ นี่ จิ้มผ่อแล้วลูก
โอเค น้องจะจิ้มแล้วนะ
อ่ะ จิ้มเป่า แต่มันฮ้อนเกิน จางยัง
จับ
จับกะ
จับละ
เออ ก็นี่ ยายจะราดเอาไปกิ๋นข้างนอกแล้วลูกหลานเลย นี่เน้อ หม้อ นี่ นี่ น่ากิ๋น
หอมมาก
ใส่ตึงผักกาดดอก ใส่ตึงอัน ไอ้อะหยังก็ ผักคะน้า ยายจะกิ๋นอย่างเอี้ยนี่
โอเค เดี๋ยวเฮาไปผ่อกั๋นตรงหน้านะเจ้า
อ้าว นี่ บ่าเดี่ยวนี้ยายก็
ปรุงก่อน
จะปรุงก่อน แล้วก็ อ๋อ จะใส่น้ำตาลแหมน้อยนี่ ก็ใส่น้ำส้ม ใผจะใส่น้ำส้มก็ได้ มะนาวก็ได้เน้อลูกหลานเน้อ แต่ยายอะ ใส่น้ำส้ม แล้วเฮาขบใส่พริก มันลำดีเว้ย ใส่พริกไทยแหมน้อยอ่ะ เรียบร้อยละนี่ แล้วยายจะปรุงกิ๋นเนี่ยกะ
โอเค
โอ้โห พอยายใส่เส้นละ
น่ากินมาก
เส้นมันจะนักลงไปก่อนเนี่ย <laughs> อ๋อ เฮ็ดใดก็ดี มากิ๋นราดหน้ากับยายตองของกิ๋นลำเน้อ นี่ เป๋นราดหน้าหมูหมัก กิ๋นผักก่อน เพราะยายนี่มักผักนี่ เหมาะ หอมสดๆ เหมาะนี่เลยอะ ลูกหลานเลย มันจะเหมาะบ่ได้นะ ลำแต๊ๆ เลยนี่ ราดหน้ายายนะ ชอบกิ๋นหมี่ขาว ยายก็ลืมเอาจ้อนใหญ่ออกมา ลูกหลานเลย
<laughs> ลำเนาะ หอมเลยเนาะ นั่งอยู่ตรงนี้ก็หอมเหมือนกั๋น
ปากฟ้องน้ำลายออก
<laughs> หิวแล้ว
หิวมาขวายแล้วลูก
ใช่
ยายเยียะแม่เจ๊า แล้วเอากิ๋นแม่เจ๊าเลย มันก็เลยติดขวายไว้หน่อย
ใช่ ขวายแปลว่าสายนะเจ้า ภาษาเหนือวันละคำ
เส้นมันนี่เหมาะ
ทุกคนลองเอาไปทำตามกั๋นได้นะเจ้า เพราะว่ายายเนี่ยคือเป๋นคนตี้เยียะราดหน้าลำมาก เยียะอาหารหลายทุกอย่างอะ เอาอี้เลย ลำจริงๆ ทุกคนก็ลองเอาไปทำกั๋นได้ ทำขายก็ได้ ทำกิ๋นก็ได้นะเจ้า
ใผอยู่ใก้ ใผมากิ๋นก็มากิ๋นตวยเน้อ
มาเลย
<laughs>
ดูหมูพอ
หมูเด้งๆ เลยนี่ เพราะยายหมักเกิ่งชั่วโมง เด้งนุ่มเลยนี่ ลำ หิวมือบ่สั่นนะ กิ๋นควายแล้วไป
<laughs> เฮาทำกั๋นหม้อใหญ่อี้นะเจ้า เฮาก็กิ๋น เฮาก็กิ๋นกุ้มวัน ถ้าสมมุติว่าใผอยากเอาไปทำเนี่ย เฮาทำหม้อใหญ่ๆ หรือว่าถ้าอยากทำน้อยๆ เฮาก็ลดปริมาณ กะปริมาณเอาเองนะเจ้า อร่อย อร่อยแน่นอน แต่เฮาก็หื้อดูว่าใส่เป๋นรสชาติอย่างใด ใส่หยังพ่อง อย่างประมาณนี้ ซึ่งที่จริงแล้วก็บ่ได้ทำยาก เพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยก็อยู่ในบ้านเฮาอยู่แล้วเนาะยายเนาะ ก็คือวัตถุดิบที่มีในบ้านอยู่แล้วเนี่ย น่ากินมาก ยาย
ครับ
คนที่อยู่หลังกล้องนี่น้ำลายไหลแล้วนะ ผู้ชม
ก่อนค่ะลูก
ผู้ชมก็คือน้ำลายไหลแล้วนะ จะไปทำตามยายตองของกิ๋นลำแล้ว อย่างนั้นเดี๋ยวเราบอกลาไปเขาก่อน หลังกล้องหิวไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเคยาย
อันก็ได้อี้ก่อนนะลูกหลานเนาะ
เจ้า
อันยายจะไปแล้วเนอะ
เจ้า
ยายก็ขออวยพรหื้อลูกหื้อหลานอยู่ดีมีสุขกู้ผู้กู้คนเนอะ
เจ้า
อยู่ก็หื้อมีชัย ไปก็หื้อมีโชคมีลาภ ฮิมาก๊าขึ้น มีเงินมีทองกั๋นร้อยล้านพันล้านเนอะ แล้วยายตองฝากกดไลก์กดแชร์ และกดติดตามหื้อยายตองตวยเนอะ กดกระดิ่งติ่งหูตวยเนอะ สวัสดีเจ้า
<laughs> บ๊ายบายทุกคน ลองไปทำกิ๋น